ค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่131แล้วนะคะพี่จ้าพี่แจ้งช่องทางติดต่อนั้นหน่อยนะคะพี่เบอร์โทรนะ 0626172609 ID Line นะคะพี่สแกนได้เลยจ้าสแกนแบบนี้นะจ้าพี่จ๋านี่แบบนี้เลยจ้ะสแกนปุ๊บนะคะพี่แล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะคะส่งสติกเกอร์ทักทายไว้ก่อนนะคะพี่เผื่อบางทีนัดมองไม่เห็นเนาะเดี๋ยวจะหาว่าทักมาแล้วไม่ตอบอะไรแบบนี้จ้ะพี่จ๋าแบบนี้นะสแกนได้เลยจ้าจ้าพี่แจ้งโปรโมชั่นพระนะคะองค์ละ300นะคู่ละ500องค์ละ600นะคะพี่คู่ละ1,000พี่ท่านใดปิดทีเดียวเลยนะคะ5องค์นะคะพี่ลดทันทีเหลือ 2,000 บาทนะจ๊ะพี่โปรโมชั่นมีทุกวันนะคะพี่ขาโปรโมชั่นมีทุกวันนะจ้าพี่แจ้งให้พี่ทราบก่อนนะคะพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่มาชมองค์แรกกันก่อนค่ะเป็นสุโขทัยนะคะพี่สุโขทัยนะคะพี่เนื้อเป็นแบบนี้เลยจ้ะพระมีน้ำหนักนะคะพี่เดี๋ยวนัดจะยกทีเดียวแต่วัดขนาดก่อนนะคะพี่ค่ะวัดขนาดก่อนเลยเพราะพระมีน้ำหนักมากจ้ะเวลายกแล้วมันจะแบบ ยังไงอะพี่อีก9นิ้วนะจ๊ะพี่9นิ้ว9นิ้วนะความสูงนะคะพี่จากเศียรนะศีรษะองค์พระนะ สะท้อนไฟทันทีเลยแป๊บนึงนะคะพี่ค่ะวัดลงมานะคะพี่จนถึงฐานล่างสุดนะอยู่ที่15นิ้วกว่าๆนะคะพี่15นิ้วกว่าๆเกือบ16นิ้วเลยเดี๋ยวนัดยกให้นะคะพี่ จ๋าพี่จ๋าอึบ น้ำหนักโอ้โหมีน้ำหนักมากเลยจ้ะพี่พี่ชมที่องค์หน้าหลวงพ่อนะสวยสมบูรณ์นะคะพี่พระองค์นี้นะไม่มีซ่อมไม่มีชำรุดไม่มีตรงไหนเลยนะจ๊ะพี่จ๋าสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะพี่เวลาห่อนะคะน่าจะห่ออย่างดีเลยนะคะพี่พระมีน้ำหนักมากเลยนะคะพี่ นี่จ้ะสวยสมบูรณ์นะคะพี่ทุกจุดเลยนะ ไม่มีตรงไหนที่ว่าต้องซ่อมหรือยังไงเลยจ้ะพี่ไม่มีรอยชำรุดเลยพี่ดูองค์ที่นิ้วมือนะคะพี่นิ้วมือสวยงามมากเลยจ้ะพี่ นี่นะจ๊ะ จ้ะ นี่จ้ะพี่นี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขาอย่างนี้เลยนะจ้ะพี่ องค์นี้นะคะพี่ราคาจะสูงหน่อยนะคะพี่ขา 3,800ค่ะพี่ขาค่าจัดส่งนะคะพี่ ที่100บาทเท่านั้นจ้ะพี่100บาทนะจ้ะพี่อย่างนี้นะจ๊ะ องค์พระนะจ้ะพี่จ๋า ค่าจัดส่งที่100บาทนะคือคิดค่าจัดส่งเหมาๆพี่ไม่ได้เพิ่มเติมกว่านี้เลยถ้าโอนเงินสดนะคะพี่ส่งฟรีนะคะพี่ขาจ้ะแจ้งโปรโมชั่นนะคะพี่ โปรโมชั่นของเรามีทุกวันนะคะพี่ต่อไปนะคะ ราคาแจ้งไปแล้วนะคะพี่ 3,800 ต่อไปเป็นตลับสีผึ้งค่ะพี่ ค่ะพี่ขาต่อไปเป็นตลับสีผึ้งนะคะหลวงปู่ทิมนะคะพี่มีจานรอบๆตลับเลยค่ะพี่นี่ค่ะมีจานรอบๆตลับเลยนะจ๊ะพี่เป็นชุดใหญ่นะจ๊ะพี่มีพระเยอะมากเลยจ้ะพี่จ๋านับให้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ประมาณนะคะพี่17นะมีตะกรุดอีก1 2 3 4 5 6 6ดอกนะจ๊ะพี่ตลับใหญ่เลยนะจ๊ะสีคือว่ามีทุกอย่างของหลวงปู่ทิมเลยจ้ะพี่แทบทั้งหมดเลยจ้ะที่เป็นของหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่อยู่ในชุดนี้นะรวมเรียบร้อยเลยจ้ะพี่นี่จ้ะ นะคะพี่ขา เป็นตลับไม้นะคะพี่นี่สวยงามนะ เป็นอย่างนี้เลยจ้ะพี่ สวยงามสวยสมบูรณ์เลยค่ะพี่ค่ะ 2,200 นะจ๊ะพี่ 2,200 พี่ท่านใดนะคะชมชอบแล้วทักหานัดได้เลยนะจ๊ะพี่นัดจะถ่ายภาพให้เดี๋ยววัดขนาดที่ตลับนะคะพี่ว่าตลับอ่ะมีความยาวเท่าไหร่นะคะพี่ความยาวของตลับนะจ๊ะพี่จ๋าอยู่ที่11นิ้วจ้ะพี่11นิ้วนะอุ้ยขออภัยจ้ะ มีน้ำหนักนะจ๊ะพี่11นิ้วนะ แล้วก็ความสูงนะจ๊ะพี่ของตลับนะ นัดวัดให้นะคะพี่ สูงนะคะพี่อยู่ที่3นิ้วจ้ะพี่3นิ้วแบบนี้นะจ๊ะ3นิ้วแบบนี้นะจ้ะใหญ่จ้ะพี่ใหญ่มากเลยมีพระครบชุดเลยจ้ะของหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่มีครบทั้งหมดเลยจ้ะ 2,200 นะจ๊ะพี่สำหรับตลับนี้นะ 2,200 บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่ขาชมนี่ค่ะ แหวนค่ะพี่แหวนนะนี่เป็นแหวน ของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มาพร้อมกล่องแบบนี้ข้างในนะจ๊ะพี่จะมีสิงนะเป็นงาแกะสิงหลวงพ่อเดิมนะคะอยู่ในแหวนนี้นะคะสามารถปิดได้แบบนี้นะคะพี่ นี่ แหวนไม่เล็กนะคะพี่ใหญ่นะคะที่ขานี่ลงยาแบบนี้นะสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ขาสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่สวยงามนะ จ้ะพี่นี่ แบบนี้นะจ๊ะพี่จ้ะแหวนวง ขนาดนะคะพี่ขาประมาณ56ถึง50ประมาณนะคะพี่ถึง59ได้นะคะพี่ใหญ่นะจ๊ะพี่ใหญ่มากเลยจ้ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะไฟมันวิ่งค่ะนี่ค่ะ แต่สวยงามนะคะพี่ข้างในนะคะพี่เป็นสิงนะเป็นงาแกะสิงนะคะพี่น่าเก็บมากเลยนะคะพี่สวยงามนะจ๊ะพี่ จ้ะพี่จ๋านี่สวยงามแบบนี้เลยพี่ชมดูได้เลยนะจ๊ะพี่ ชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่ สวยงามแบบนี้ค่ะพี่นี่จ้ะ ให้พี่ชมใกล้ๆนะนี่จ้ะพี่จ๋านัดซูมให้พี่ชมนะ จ้ะพี่มีฝิงอย่างนี้นะจ๊ะพี่เป็นเนื้องานะคะฝิงเป็นเนื้องานะจ้าพี่มาพร้อมกล่องสวยงามแบบนี้จ้ะ อย่างนี้จ้ะพี่จ๋า นี่นะจ๊ะพี่นี่จ้ะ ค่ะพี่ขา 1,200 จ้ะพี่ 1,200 นะสวยงามแบบนี้นะ 1,200 นะจ๊ะพี่จ๋าค่าจัดส่ง50 บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นมีดจ้ะ เป็นมีดกริชจ้ะ หลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะ สวยนะจ๊ะพี่นี่ สวยมากเลยนี่จ้ะตรงนี้นะจ๊ะพี่จะเป็นเชือกถักไว้แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ อุ้ยขออภัยจ้ะพี่นี่ ลายนี้นะจ๊ะพี่จ๋าลายแบบนี้นะเป็นมีดกริชนะจ๊ะพี่จ้ะ สวยงามแบบนี้นะคะพี่นัดวัดขนาดให้นะคะ รัดแหนบมาแบบนี้นะคะพี่นี่สวยงามแบบนี้เลย นัดวัดขนาดให้พี่นะคะนี่เป็นลายของหลวงพ่อกวยนะคะพี่เป็นจานหลวงพ่อกวยนะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ ชักออกมาแล้วนี่ค่ะจะเป็นกริบแบบนี้นะคะพี่ขาจะ นัดวัดขนาดให้นะคะพี่ ขนาดที่ตัวใบมีดนะคะพี่ขา ใบมีดนะ จะอยู่ที่ นี่จ้ะพี่5นิ้วจ้ะใบมีดจะอยู่ที่5นิ้วเลยนะจ๊ะพี่5นิ้วเลยนี่5นิ้วเลยนะจ๊ะพี่5นิ้วเลยจ้ะ รวมกันนะจ๊ะพี่ นี่ ทั้งหมดนะอยู่ที่6นิ้วจ้ะนี่ถ้ารวมฝักแล้วจะ6นิ้วนะจ๊ะพี่ด้ามอีกนะด้ามอีก3นิ้วถ้าเป็นตรงๆก็คือประมาณ9นิ้วแล้วค่ะพี่แต่นี้มันเป็นกิจเนาะมันก็จะงอ เข้ามาข้างแบบนี้ตามรูปทรงเขานะคะพี่นี่จ้ะ 1,500 จ้ะพี่จ๋า 1,500 พี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะทักนัดได้นะแหนบสวยงามแบบนี้ค่ะพี่รัดแหนบมาแบบนี้นะคะพี่ค่ะ นี่ปิดจานสวยงามเลยจ้ะพี่ สวยงามมาก 1,500 นะคะพี่สำหรับโอนเงินสดนะเราส่งฟรีนะคะพี่เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเท่านั้นจ้าจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะจ๊ะพี่มาชมนี่จ้าเขาเรียกอะไรจ๊ะพี่พยันใช่ไหมคะพยันรอยเท้านะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่วัดหนองโพนะได้มาแบบนี้นะคะพี่นี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะเป็นพยันแบบนี้นะเป็นรอยเท้านะคะพี่มีตาปั๊มแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านัดเหมามาได้มาแบบนี้นะ900 บาทนะคะพี่สำหรับพยันผืนนี้นะ900 บาทพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะพี่ทักหานัดได้นะจะถ่ายภาพไปชมทางไลน์นะคะพี่สวยมากค่ะพี่ไปใส่กรอบนะคะพี่ใส่กรอบนะขึ้นหิ้งบูชาก็ได้พี่นี่จ้ะสวยงามเลยนะจ๊ะพี่เป็นรอยเท้านะนี่จ้ะมีนี่อย่างนี้จ้ะพี่จ๋าอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะ900 บาทจ้าพี่จ๋า900 บาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นภาพนะภาพเล็กๆไม่ใหญ่มากค่ะพี่สำหรับตั้งหิ้งตั้งพานได้นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นภาพหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ขาค่ะ700 บาทจ้านัดวัดขนาดให้นะคะพี่700 บาทนะจ๊ะพี่สามารถใส่กรอบได้เลยนี่จ้ะ4 นิ้วนะคะพี่กว้าง4 นิ้วสูงนะคะพี่5 นิ้วนะคะพี่ขานี่จ้ะตามนี้เลยพี่ไปใส่กรอบนะจ๊ะพี่ตั้งหิ้งตั้งพานได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะเป็นภาพหลวงพ่อนะมีจานเรียบร้อยเลยนะจ๊ะพี่จ้ะสวยงามอย่างนี้จ้ะพี่700 บาทจ้าพี่700 บาทนะต่อไปนะคะพี่มาชมพระโปรโมชั่นของเรานะคะพี่พระโปรโมชั่นมีทุกวันนะเริ่มที่องค์แรกก่อนจ้ะพี่องค์ละ300คู่ละ500องค์ละ600คู่ละ1,000จ้ะพี่เริ่มที่องค์แรกก่อนนะจ๊ะพี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังจ้ะพี่จ้ะ นี่จ้ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่ด้านหน้านะวัดระฆังนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ขาค่ะ300เท่านั้นนะจ๊ะพี่สำหรับสมเด็จวัดระฆังนะ300 บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้า อันนี้เป็นหลวงปู่บุญหรือเปล่านัดไม่แน่ใจนะคะพี่ขาข้างหลังเป็นแบบนี้นะจ้ะ จ้ะพี่จ๋า300เท่านั้นจ้ะด้านใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่300นะจ๊ะพี่จ๋าจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นพระ25ศตวรรษนะจ๊ะพี่องค์นี้เลี่ยมมาสวยงามเลยนะจ๊ะพี่จ๋าใช้งานได้เลยเนาะขึ้นคอได้เลยสำหรับพี่ท่านใดชอบนะจ๊ะ300เท่านั้นจ้ะพี่300นะคะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินจ้าหลวงพ่อเงินนะคะพี่พิมพ์ขี้ตานะคะพี่สวยสมบูรณ์อย่างนี้เลยค่ะด้านข้างนะคะพี่ขาด้านหลังนะ จ้ะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าค่ะ300บาทเท่านั้นจ้าสวยงามจ้ะพี่ต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อเงินเช่นกันจ้ะพี่จ๋าพิมพ์เดียวกันเลยนะคะพี่พิมพ์ขี้ตานะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะพี่ขานะคะด้านหลังองค์พระนะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่นี่จ้าสวยสมบูรณ์เลยจ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่นี่จ้ะพี่จ๋า300บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300บาทนะพี่ท่านใดชมชอบแล้วทักหานัดได้เลยต่อไปเป็นล็อกเก็ตนะคะพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะพี่ขาขึ้นคอได้เลยจ้ะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยมีคำว่าหลวงพ่อกวยชัดเจนนะคะพี่จ้าพี่นี่จ้ะสวยงามมากเลยนะคะพี่ขาจ้า300บาทเท่านั้นต่อไปนะคะพี่ไม่ทราบที่ค่ะ เดี๋ยวดูข้างหลังก่อนดูข้างหลังเราจะทราบทันทีค่ะความรู้ไม่ค่อยมีค่ะ จำเอาจ้ะด้านหน้าเป็นแบบนี้จ้าเลี่ยมมาเลยจ้าเป็นหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยจ้ะอ่ะ300บาทจ้า EP นี้นะคะ131นะคะลดให้พี่สุดๆไปเลย300บาทตามด้วยนี่จ้าสิวลีนะจ้าอันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะจ้าพี่ข้างหลังมีตะกรุด1ดอกนะคะแถมมีเสียงกิ่งด้วยนะคะพี่เวลาเขย่านะจะมีเสียงกิ่ง นี่จ้ะพี่ได้ยินไหมอย่างนี้เลยจ้ะงั้นเขย่าพี่ชมเลยว่ามีเสียงกิ่งจริงๆนะจ๊ะนี่จ้ะ300บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้า เหรียญค่ะเหรียญเก่านะคะพี่หลวงปู่ทิมนะถ้าพี่ท่านใดชอบนะคะนี่จ้าปี18นะคะพี่ขานี่1819ไม่ทราบเลยไม่ชัดเจนจ้ะพี่300บาทเท่านั้นจ้าตามด้วยนี่จ้าพี่ ปิดตาหลวงปู่นาคนะคะพี่วัดห้วยจระเข้นะคะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะพี่ขา300บาทเท่านั้นจ้าพี่300บาทนะจ๊ะ จ้าพี่จ๋าตามด้วยนี่จ้าเต่าจ้ะพี่เต่าหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่หรือเต่า นี่จ้ะหรือเต่านี่แหละจ้ะก็คือเต่าหลวงพ่อเงินเนี่ยจ้ะพี่เนื้อหาแบบนี้เลยจ้ะพี่สวยงามนะจ๊ะพี่300บาทเท่านั้นจ้ะต่อไปเป็นจอบเล็กนะจ๊ะพี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขานี่สวยงามแบบนี้เลยยิ้มหวานฉ่ำด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่จอบนะจ๊ะพี่ยิ้มหวานฉ่ำเลยองค์หลวงพ่อนะยิ้มหวานฉ่ำเลยจ้านี่300บาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋า300บาทจ้า นะจ๊ะพี่300บาทนะจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่กุมารดูดลกค่ะนี่จ้ะ เขาบอกมานะส่วนตัวนั้นไม่ทราบเลยแล้วก็ใส่ถามเขาเวลาเหมาเนี่ยจ้ะพี่300บาทเท่านั้นจ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่จ๋าจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้านี่เลยนี่เลยจ้ะ นี่หนุมานนะคะพี่หลวงพ่อกวยนะคะพี่จานนะคะสวยงามข้างหลังจ้า300 บาทเท่านั้นจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตานี่จ้ะ สายไหนไม่ทราบเลยจ้ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ้าพี่300 บาทเท่านั้นจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาน่า ข้างหลังเป็นตะกรุดอย่างนี้จ้ะพี่นี่นะจ้าพี่จ๋าพี่ท่านใดชอบนะ300 บาทตามด้วยหลวงปู่ทิมสีฟ้าค่ะพี่หานี่ออกสีฟ้านะมีตะกรุด12 ดอกนะจ๊ะพี่จ๋านี่นับได้12 ดอกนะจ้ะพี่นี่จ้ะ300 บาทจ้าจ้ะพี่พระโปรโมชั่นนะจ๊ะพี่องค์ละ300 บาทเนาะก็หมดลงแล้วนะจ๊ะพี่ที่มาชมองค์ละ600คู่ละ 1,000 กันบ้างนะจ๊ะพี่5 องค์นะคะลดทันทีเหลือ 2,000 บาทเริ่มที่องค์แรกก่อนจ้านี่จ้ะพี่จ๋าเป็นนี่จ้ะร5นะจ๊ะด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าพี่ท่านใดชอบนะ นี่จ้ะ1 บาทนะจ๊ะพี่นี่สวยงามแบบนี้นะ600 บาทจ้า600 บาทนะตามด้วยนี่จ้ะ เหรียญอันปาก้าค่ะพี่ขานี่ค่ะพระครูล่อนะคะหลวงพ่อล่อนะคะวัดในโรงนะจ๊ะไม่นะจ๊ะพี่เป็นอันปาก้านะจ๊ะพี่ขออภัยค่ะพูดเร็วเกินไป600 บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่นี่ เหรียญหลวงปู่สวงนะคะพี่เทวดาเล่นดินของเรานะคะพี่ขานี่ค่ะพี่ท่านใดชอบนะรุ่นหนึ่งเลยนะคะพี่ขารุ่นหนึ่งนะ600 บาทจ้าจับคู่ได้เลยนะคะพี่ต่อไปนะคะพี่นี่ หลวงปู่สุดวัดกาหลงค่ะพี่ขานี่ แบบนี้นะคะพี่เป็นเนื้อ ทองแดงนะคะพี่ขาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่จ้านี่จ้าสวยงามนะจ้าเหรียญนี้จ้า600 บาทนะจ้าเหรียญหลวงปู่สุดจ้าต่อไปนะคะพี่ เป็นเหรียญพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าออกวัดดอนยี่หอมนะมีห่วงมาเรียบร้อยเลยแบบนี้นะคะพี่ขาปี 2500 เก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ600 บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็นเต่านี่จ้ะพี่นี่ นี่จ้ะพี่นี่หลวงปู่หลิวนะพี่วัดไร่แตงนะคะพี่ขา นี่ค่ะรุ่นเปิดโลกนะคะพี่ขานี่ปางเปิดโลกนะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะ600 บาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋า600 บาท ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ห่วงเชื่อมนะเก่าเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ได้มาแบบนี้นะคะพี่ขา600 บาทเท่านั้นจ้า600 บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะคะพี่วัดปากน้ำนะนี่จ้ะพี่จ๋าถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะจ๊ะพี่ นี่จ้าพี่นี่ ก็600 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะต่อไปเป็นเหรียญอันปาก้านะคะพี่หลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่หลวงพ่อเปิ่นนะจ้ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ้ะ25 28นะจ๊ะพี่หลวงพ่อเปิ่นนะ600จ้า ต่อไปนี่จ้ะพี่จ๋าเหรียญที่ไหนเอ่ยนี่อำเภอปะทิวนะคะพี่นัดไม่ทราบของหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ท่านบอกไว้ตรงเหรียญนะคะหลวงพ่อลุ่งนะคะพี่พื้นที่ใครนะใครชอบนะคะพี่ทักได้เลยนะคะ600 บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญนี้จ้า เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขานี่ค่ะ นี่ค่ะ งดงามนะคะพี่เหรียญนี้นะสวยงามเช่นกันจ้าพี่จ๋านี่ นี่ที่ระลึกนะคะพี่นี่67 ปีนะคะพี่ขานี่เป็นแบบนี้นะได้มาแบบนี้นะจ้า600 บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเหรียญนี้มีจานะคะพี่ขานี่เหรียญนี้มีจานะปี19นะคะพี่เหรียญนี้จะแพงหน่อยนะคะเริ่มที่เหรียญนี้นะคะพี่หลวงพ่อคูณนะ 1,000 บาทจ้า จะแพงกว่าเพื่อนนะคะพี่ขาใน EP นี้จะแพงกว่าเพื่อนยกไว้ข้างบนก่อนค่ะพี่มาต่อกันนี้ก่อนจ้ะพี่นี่ เหล็กไหลใช่ไหมจ้าพี่นี่ทรงเครื่องแบบนี้นะได้มาแบบนี้ไม่ทราบว่าเป็นเหล็กไหลหรือเปล่าค่ะขออภัยนะคะถ้าพูดผิดนะเพราะดูดแม่เหล็กติดนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเดี๋ยวจะพูดไปเดี๋ยวจะไม่ดีอีกอ่ะเพราะเป็นแบบเนี้ยนัทก็ไม่เข้าใจเหมือนกันได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่600 บาทจ้ามีเหรียญหลวงพ่อคูณรายการเมื่อกี้นะจ๊ะแพงกว่าเพื่อนแล้วตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋า อันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะพี่ค่ะรู้แต่ว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยค่ะพี่ ค่ะพี่600 บาทจ้าเมื่อกี้แยกออกไปแล้วนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณนะต้องขออภัยพี่ด้วยนะอันนี้เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ทิมนะจับกระเช้ามาแบบนี้เดิมๆนะคะพี่600 บาทจ้า ตามด้วยอาจารย์ฟั่นค่ะพี่อาจารย์ฟั่นนะนี่ ถักเขาเรียกอะไรผ่าหวายเหรอคะพี่ขานี่เลี่ยมผ่าหวายนะคะพี่แบบนี้ถูกต้องหรือเปล่าอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ขาสายไทยนะท่านใดชอบนะ600 บาทจ้าพี่จ๋า ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้า พระพรหมหลวงปู่ดูนะคะพี่เลี่ยมมานะคะพี่ขึ้นคอได้เลยนะคะ600 บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่ขานี่จ้ะ หลวงปู่ทวดก่อนจ้ะพี่นี่หลวงปู่ทวดนะคะองค์นี้นะคะพี่700 บาทจ้า พี่ท่านใดชอบนะอันนี้ไม่ใช่ทองนะคะพี่เพราะใส่กรอบมาแบบนี้นัดเหมามาก็ติดมาแบบนี้นะคะพี่ชี้แจงพี่ก่อนเนาะเดี๋ยวพี่จะเข้าใจผิดนะ700 บาทจ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่หลวงพ่อทาบนะคะพี่หลวงพ่อทาบนะเดี๋ยวย่อลงหน่อยพี่ได้เห็นชัดเจนนะขนาดเท่านี้นะ ค่ะเป็นฝีพึ่งหลวงพ่อทาบนะคะพี่เลี่ยมมาเลยจ้าใส่ห่วงขึ้นคอได้เลยนะคะพี่หรือจะตั้งบนหิ้งบนพานได้ทั้งนั้น ค่ะ700 บาทจ้า จ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่นี่จ้ะ ยกชุดจ้ะยกชุดนะคะหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่จ๋าได้มาแบบนี้ใส่ตลับแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่มีฝิงแล้วก็มีหลวงพ่อด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า900 บาทจ้าช่วยนัดจำราคาหน่อยนะคะพี่ ค่ะต่อไปนะคะพี่นี่ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่นี่อย่างนี้นะได้มาแบบนี้นะจ้ะพี่จ๋าชิ้นนี้นะ900 บาทจ้าสวยงามแบบนี้นะตามด้วยหลวงพ่อโสธรนะคะพี่หลวงพ่อโสธรนะองค์สุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะพี่ขานี่หลวงพ่อโสธรนะองค์นี้นะคะพี่สวยงามมากเลยนะคะพี่ขานี่จ้ะ เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะคะพี่ขาสามกษัตริย์ค่ะนี่1 2 3 3กษัตริย์เนาะพูดผิดอีกละ อย่างนี้เลยจ้ะพี่นี่หลวงพ่อโสธรนะคะพี่ค่ะ900 บาทจ้าอย่างนี้จ้ะพี่สวยงามจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากเลย EP นี้ EP ที่131นะคะฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดด้วยนะคะพี่ท่านใดนะคะเป็นลูกค้าทางร้านอยู่แล้วนะคะพี่ ซื้อพระทางร้านนั้นนะจะรู้นะคะว่าพี่พระตรงปกแน่นอนนะคะไม่มีลูกค้าท่านใดต่อว่ามาเลยตั้งแต่ เขาเรียกอะไรพี่ตั้งแต่เปิดขายมานะคะพี่ค่ะค่ะแจ้งโปรโมชั่นนะคะวันนี้นะคะพี่ท่านใดนะเช่าพระนะ EP ที่131นะคะพี่แถมพระปิดตานะคะพี่นี่1กล่องนะเช่าเกิน 1,000 นะคะเราแถมให้เลยจ้ะพี่จ๋านี่นะจ๊ะพี่ถ้าพี่ท่านใดเช่าไป 2,000 นะคะขอ2กล่องแม่ค้าก็แถมให้นะจ๊ะพี่ EP นี้ EP ที่131กราบขอบคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ